สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวของม สามสิบสาม เรารักกันมาฝากนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของ ในส่วนของผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งเงินได้เข้าแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเราก็เลยได้ไปเริ่มนะคะ เริ่มของในส่วนของการใช้จ่ายในส่วนของม สามสิบสาม ก็มีปัญหา วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าปัญหาในการใช้ในส่วนของบัตร ประจำตัวประชาชนนะคะ มาฝากกันเนื่องจากว่าเราไปซื้อของนะคะที่ตลาดสดแต่ว่าก็คือจากการตรวจสอบนะคะ คือว่ามีเงินแล้วมีเงินเข้าแล้ว แต่ว่าพอ เราไปสแกนใบหน้าใช่ไหมคะเราไม่มีรหัสก็เลย พบว่าตรงนั้นนะคะเป็นการสแกนบัตรไม่สมบูรณ์นะคะ เงินไม่ถูกตัดก็เท่ากับว่าเราจะต้องจ่ายเงินสดออกไปนะคะ นั่นก็เลยมาสะมาทราบกิถามาทราบสาเหตุในภายหลังกันนะคะ ว่าในส่วนของผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ จะต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาเลขหกหลักนะคะ มาใช้ในการ สแกนซื้อของได้นะคะ ดังนั้นเราก็เลยมาเล่าปัญหาตรงนี้ให้ฟังนะคะ ว่าเราไม่ได้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราไปซื้อของก็เลยทำให้ต้องจ่ายเงินสดออกไปก่อนนะคะนั้นก็ทำให้เราได้ทราบปัญหาแล้ววิธีแก้ของเราก็คือไปหาธนาคารนะคะ เพื่อเป็นการให้ธนาคารนะคะ ยืนยันตัวตนในส่วนของไม่ว่าอันเนี้ยใช้ได้ทั้งส่วนของเราชนะกับโครงการม สามสิบสามเรารักกันนะคะ ในกลุ่มของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นกลุ่มพิเศษนะคะ ซึ่งเงินได้ก้อนทีหลังนะคะ ก็ทำให้ปัญหาตรงนี้เราได้จ่ายเงินสดออกไปก่อนแล้ว แต่แต่ก็ทำให้เรา ทราบนะคะว่าวิธีการใช้บัตรประชาชนใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มหลังสุดนะคะ เรายังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์นะคะ เพิ่งจะได้รับสิทธิ์ตรงตรงม สามสิบสามเรารักกันนะคะทำในส่วนของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คือหลักๆเลยเมื่อเราไป ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ เราจะต้องมายืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อทำการ ใช้รหัส ไอ ดี หกหลักนะคะ ในการซื้อของนะคะ ดังนั้นธนาคารกรุงไทยเขาก็จะดำเนินการ ให้เรานะคะ ยืนยันตัวตนให้เราหลังจากนั้น สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถไปใช้จ่ายซื้อของตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่มีปัญหาเหมือนเสี่ยวเหยาก็อาจจะพบทางออกเหมือนกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาเล่าแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการใช้บัตรประชาชนมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ